ทอฝันบอกเนาะ
ทุกเลขหลายๆใบ
ก็เป็น56
กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย
56 หรือ 59 56หรือ 559 แต่จริงๆถ้าทอฝันทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยคือเลข6 นะคะ
หมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน
เพราะว่าไม่มีวงกบนะคะไม่มี
ให้มีแต่โชคดี
นั่นแหละทอฝันจะดูกับพี่เดชนะคะอันนี้คือ 5665นะคะ
ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้า
โอเค
เดี๋ยวจะไปดูงวดที่ 56แล้วก็65มาให้เราจะสรุปไปให้แล้วให้พี่เดชไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
เด็กชายนำโชค
ครับผมที่เราให้เนี่ยครับเราให้เป็นแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ
เราจะสรุป
โอเค
หมุนหมุนหมุนให้เพชร
เอาละครับก็เป็นการหมุนปิงปองนะครับหมุนปิงปองเพื่อเป็นการเสี่ยงทายตัวเลขนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่1มิถุนายน2567นะครับเรียกได้ว่าเราก็มุ่งเน้นนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นให้พวกเราทุกคนเนี่ย ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเรียกว่าไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองจำวัน
ใครอยากรวยใครอยากเป็นเศรษฐี อยากปลดหนี้อยากจะมีเงินใช้ งวดนี้ไม่รู้จะเล่นเลขอะไร นี่อยากจะมีเงินใช้ งวดนี้ไม่รู้จะเล่นเลขอะไร เพชรกล้าจัดเลขเด็ดให้ทุกคน ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสัก6 ล้านหรือว่าถูกรางวัลที่สองก็พอดีหรืออย่างน้อยที่สุดสองตัวท้ายก็เข้าที พวกเราพร้อมจะรวยกันหรือยัง พร้อมหรือยัง หมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกันให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลยหมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกันให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ กับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย